หนังสือชุด ปัญญาเพื่อสรรสร้างความสุขและสันติภาพ โดย ดร.ไดซาคุ อิเคดะ ตอนที่ 1 ความสุข บทที่ 2 ทฤษฎีเพื่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา 1 ขณะจิต 3,000 หัวใจของคำสอนของพระศากยมุนีพุทธะที่ประเทศอินเดีย อยู่ที่สัทธรรมปุณฑริกสูตร ซึ่งเปิดเผยหลักธรรมที่ว่าสรรพสัตว์ล้วนสามารถบรรลุพุทธภาวะได้ พระมหาธรรมาจารย์เทียนไทผู้ก่อตั้งพุทธศาสนานิกายเทียนไทในประเทศจีน ได้จัดระบบสภาวะต่างๆทั้งหมดของชีวิตออกมาเป็นทฤษฎีหนึ่งขณะจิต 3,000 โดยอาศัยสัทธรรมปุณฑริกสูตรเป็นพื้นฐาน หนึ่งขณะจิต หมายถึงชีวิตในแต่ละชั่วขณะ 3,000 คือการผสานแนวคิดเกี่ยวกับมุมมองชีวิต 4 เรื่อง ได้แก่ 10 โลก 10 โลกมีพร้อมซึ่งกันและกัน 10 เช่นนี้ และการแยกความแตกต่าง 3 ชนิด 10 โลก คือสภาพชีวิต 10 ชนิด ได้แก่ นรก ความกระหาย สัตว์ อสูร มนุษย์ สวรรค์ ผู้ฟังคำสอนพระพุทธ ผู้ตระหนักรู้ด้วยปัจจัย โพธิสัตว์ และพระพุทธ ซึ่งแต่ละสภาพเรียกว่า โลกนรก โลกเปรต โลกเดรัจฉาน โลกอสูร โลกมนุษย์ โลกเทวะ โลกสาวก โลกปัจเจก โลกโพธิสัตว์ และโลกพุทธะ 10 โลก มีพร้อมซึ่งกันและกัน หมายถึง ในแต่ละโลกของ 10 โลก มีพร้อม 10 โลกอยู่ด้วย 10 เช่นนี้ คือ เช่นนี้ 10 อย่างที่มีอยู่ในชีวิตของสรรพสัตว์ใน 10 โลก ได้แก่ ลักษณะเช่นนี้ สันดานเช่นนี้ ตัวตนเช่นนี้ พลังเช่นนี้ การกระทำเช่นนี้ เหตุเช่นนี้ ปัจจัยเช่นนี้ ผลแฝงเช่นนี้ ผลสนองเช่นนี้ และต้นปลายสอดคล้องเข้ากันอย่างถี่ถ้วนเท่าเทียมกัน การแยกความแตกต่าง3ชนิดหมายถึงการแยกความแตกต่างของขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งกล่าวกันว่าเมื่อรวมเข้าด้วยกันแล้วจะก่อให้เกิดชีวิต การแยกความแตกต่างของกลุ่มชน และการแยกความแตกต่างของถิ่นประเทศ แนวคิดนี้อธิบายถึงชีวิตและขอบเขตการเคลื่อนไหวของสรรพสัตว์แห่ง10โลก ทฤษฎีหนึ่งขณะจิต 3,000 เผยถึงธรรมชาติของชีวิตและจักรวาลในองค์ประกอบโดยรวมว่า ปรากฏการณ์ทั้งหลาย และการทำงานทั้งหมดของจักรวาลมีอยู่ในทุกๆหนึ่งขณะจิตของชีวิต บนพื้นฐานของสัทธรรมปุณฑริกสูตรและทฤษฎีหนึ่งขณะจิต 3,000 ของพระมหาธรรมาจารย์เทียนไทย พระนิชิเรนไดโชนินได้จารึกโงะฮนซนแห่งนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว อันเป็นความจริงสูงสุดของชีวิตและจักรวาลที่ท่านรู้แจ้ง และก่อตั้งคำสอนพุทธธรรมที่เน้นการปฏิบัติ ซึ่งจะทำให้ผู้คนทั้งหลายสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตจากขั้นรากฐาน การปฏิบัติศรัทธาในพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ทำให้พวกเรามีพลังที่ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองเท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแก่ชีวิตของผู้คนรอบข้าง รวมทั้งสภาพแวดล้อมของเรา และมนุษยชาติโดยรวมอีกด้วย เนื่องจากคำสอนพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินมิใช่ทฤษฎีที่ไร้แก่นสาร แต่มุ่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงแก่ชีวิตและโลกของเราอย่างทั่วถึง จึงเป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นพุทธธรรมแห่งหนึ่งขณะจิต 3,000 ภาคความเป็นจริง